สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Time AJ Podcast ที่ชวนคุณมาเข้าใจโลกการเงินแบบง่ายๆ ใช้ได้จริง หัวเรื่องวันนี้ค่ะทำไมเศรษฐกิจดูดี แต่คนธรรมดากลับไม่มีเงิน ทำไมรู้สึกว่าเศรษฐกิจดีแต่เราจน เคยไหมคะ รัฐบาลออกข่าวว่าเศรษฐกิจดี GDP โต หุ้นพุ่ง นักลงทุนต่างชาติแห่เข้ามา แต่พอเรามองดูชีวิตตัวเอง ข้าวแกงขึ้นราคา เงินเดือนไม่พอใช้ หนี้บัตรก็เริ่มจ่ายไม่ทัน แล้วคุณก็เริ่มสงสัย หรือว่าเรากำลังอยู่คนละโลกกับข่าวเศรษฐกิจ ไม่ใช่คุณคิดไปเองค่ะ และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ เพราะความจริงคือ เศรษฐกิจที่ดีบนกระดาษกับชีวิตจริงของคนธรรมดา มันอาจเป็นคนละเรื่องเดียวกันไปแล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดโปงกลไกเศรษฐกิจที่ฟังดูสวยหรูในข่าว แต่มันอาจแค่หล่อเลี้ยงคนกลุ่มบนให้สบาย ในขณะที่คนข้างล่างแทบไม่เห็นเศษเงินหล่นลงมาเลย ถ้าคุณเคยสงสัยว่า เงินทั้งหมดที่หมุนในระบบมันไหลไปไหน แล้วทำไมไม่ถึงมือเราเลย คุณมาถูกที่แล้วค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของพอดแคสต์ตอนนี้ค่ะ มองกับตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันดีจริงไหม GDP โตแล้วไง ข่าวเศรษฐกิจบอกว่า GDP ของเราเนี่ยกำลังฟื้นตัว เงินหมุนเวียนดี ภาคการส่งออกโต ธุรกิจฟื้นจากโควิด แต่มองดูเงินในกระเป๋าทำไมมันไม่ได้ฟื้นไปด้วยเลย แล้วคุณก็อาจจะเริ่มถามตัวเองว่า GDP โตแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน คำตอบคือ บางทีมันไม่เกี่ยวเลยก็ได้ค่ะ เพราะ GDP คือมูลค่ารวมของสินค้าและบริการในประเทศ ฟังดูดีใช่ไหมคะ แต่มันไม่ได้บอกเลยว่า ใครเป็นคนได้รายได้นั้น ใครได้กำไรจากตัวเลขที่ดูดีเหล่านี้ เศรษฐกิจที่เติบโตไม่ได้แปลว่าทุกคนในประเทศจะได้ประโยชน์เท่ากัน เพราะบ่อยครั้งมันโตเฉพาะบนกระดาษของบริษัทใหญ่ ๆ โตเฉพาะยอดขายของธุรกิจมหาชน หรือรายได้ของกลุ่มทุนที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจ แต่คนที่ไม่ได้มีหุ้น ไม่ได้มีธุรกิจใหญ่ ไม่ได้มีทุนสะสม กลับไม่ได้รับอะไรเลย นอกจากราคาสินค้าที่แพงขึ้น และลองถามตัวเองสิคะว่า ตอน GDP โต เงินเดือนคุณเพิ่มไหมหนี้คุณลดลงไหม คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นแปลว่า คุณไม่ได้อยู่ในฝั่งที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตนั้น เศรษฐกิจดี หรือแค่ตัวเลขดูดี อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะดูว่าใครได้ส่วนแบ่ง และในตอนต่อไปเราจะพาไปดูว่า แม้เศรษฐกิจดูโต แต่ทำไมค่าครองชีพถึงหนักขึ้นทุกวัน เราอาจจะเคยได้ยินนะคะคำนี้ค่อนข้างบ่อยเลยว่า รัฐบาลกำลังกระตุ้นเศรษฐกิจ ดอกเบี้ยต่ำกระตุ้นการลงทุน แต่เคยถามไหมคะว่า ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากนโยบายพวกนี้คำตอบคือ บริษัทใหญ่ กู้เงินง่าย ได้ดอกเบี้ยต่ำ คนเครดิตดีได้เงินทุนไปขยายกิจการ นักลงทุนใหญ่เอาเงินไปลงหุ้น ลงอสังหา แต่พอคุณ คนธรรมดาแบบเรา เดินไปขอสินเชื่อเล็กๆ หรือกู้เงินทำร้านเล็กๆ กลับโดนปฏิเสธง่ายๆ หรือได้ดอกเบี้ยที่โหดกว่าเกือบเท่าตัว นี่คือระบบที่สร้างความมั่งคั่งให้คนที่มีอยู่แล้ว แต่ปิดประตูสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้น เวลารัฐบอกอัดฉีดเงินเข้าระบบ เงินไม่เคยวิ่งลงล่าง แต่มันวิ่งเข้าตลาดทุน เข้าอสังหาริมทรัพย์ เข้าสินทรัพย์ที่คนรวยถืออยู่ ผลก็คือ หุ้นขึ้น บ้านแพง ทองคำพุ่ง แต่คำถามคือ เงินเดือนคุณขึ้นไหม โอกาสคุณดีขึ้นไหม เศรษฐกิจโต แต่คุณยังจ่ายงวดรถไม่ไหว ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอาหารแพงขึ้นทุกเดือน แถมเงินเก็บแทบไม่มี เกมนี้จึงไม่ใช่เกมแจกจ่าย แต่เป็นเกมดูดซับที่เงินทั้งหมดไหลกลับไปหาเจ้าของระบบแบบเงียบๆ แล้วคนที่ถือแค่แรงงาน ไม่มีหุ้น ไม่มีที่ดิน ไม่มีทรัพย์สิน จะค่อยๆยืนอยู่นอกเกมโดยไม่รู้ตัว ฟังดูเจ็บนะคะ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว และยังจะเกิดซ้ำอีกถ้าเราไม่เข้าใจกลไกนี้ ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปดูว่า แล้วทำไมค่าครองชีพถึงขึ้นไม่หยุด แม้เศรษฐกิจจะบอกว่ากำลังดี ในโลกใบนี้เรามักจะได้ยินคำว่า เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วนะ การลงทุนกำลังฟื้นตัว แต่คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ชีวิตจริงของคนธรรมดากลับไม่ได้ดีขึ้นเลย ความเหลื่อมล้ำในวันนี้ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขเงินเดือน แต่มันคือความเหลื่อมล้ำของโอกาสต่างหาก คนที่มีเงินสามารถซื้อเวลาเพื่อไปเรียนรู้ คนที่ไม่มีเงินต้องทำงานทั้งวันแลกเวลาทั้งชีวิต คนที่มีconnection เข้าใกล้โอกาสดีได้ง่าย คนธรรมดาต้องรอให้โอกาสเดินมาหา ซึ่งแทบไม่เคยเกิดขึ้น แล้วเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าความเท่าเทียมได้ยังไง ลองคิดดูสิคะ ถ้ามีคนสองคนเริ่มวิ่งจากจุดสตาร์ทเดียวกัน แต่คนหนึ่งมีจักรยาน อีกคนต้องเดินด้วยเท้า ต่อให้เส้นทางเดียวกัน เส้นชัยก็ไม่ใช่เรื่องแฟร์ เศรษฐกิจอาจจะโต แต่ถ้าโอกาสดีไม่เคยถูกกระจาย มันก็เป็นการโตเฉพาะกลุ่มที่ทิ้งคนอีกจำนวนมากไว้ข้างหลัง และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมเศรษฐกิจดี แต่เรากลับรู้สึกว่ายังจน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความจน แต่คือการถูกหลอกให้เชื่อว่าทุกคนมีโอกาสเท่ากัน ทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง ในตอนต่อไปเราจะพาไปดูว่ากลไกบางอย่างในระบบเศรษฐกิจถูกออกแบบมาเพื่อรักษาความเหลื่อมล้ำไม่ใช่ลดมันลง มีคำพูดหนึ่งนะคะที่เจ็บจี๊ดแต่สะเทือนใจที่สุดในโลกการเงินค่ะ เงินไม่ได้หายไปจากโลก แต่มันแค่ไม่ไหลไปหาคนที่ไม่รู้กฎของมัน ฟังดูแรงไหมคะ แต่ถ้าคุณลองมองให้ดี คุณจะเห็นเลยว่าในโลกนี้เงินมันไม่เคยหยุดไหล เพียงแต่ว่ามันไหลไปในทิศทางที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกต มันไหลเข้าสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่ม เช่น หุ้น อสังหา มันไหลเข้าเทคโนโลยีที่คนเข้าใจก่อนก็ครองตลาด มันไหลไปหาคนที่มีแผนการ ไม่ใช่คนที่รอเงินเดือน แล้วคนธรรมดาล่ะ พวกเราหลายคนไม่มีเวลาศึกษาการเงิน ไม่มีทุนตั้งต้น ไม่มีระบบคอยบอกว่าอะไรคือโอกาสและอะไรคือกับดัก สุดท้ายเราจึงเป็นคนที่ตกขอบ แม้เศรษฐกิจจะโตแค่ไหน แม้กราฟจะชี้ขึ้นยังไง แต่เงินกลับไม่เคยไหลมาถึงมือเราเลย นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือระบบที่ถูกออกแบบมาให้คนที่มีพร้อมกว่าได้ประโยชน์ตั้งแต่เริ่ม เพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อแค่คำว่าเศรษฐกิจฟื้นแล้ว ถ้าสิ่งที่คุณถือคือเงินสด แต่คนอื่นถือคือสินทรัพย์ คุณกำลังเล่นเกมเดียวกัน แต่ถือไพ่คนละแบบ ตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่า คุณจะเริ่มเปลี่ยนเกมนี้ได้อย่างไร แม้จะเริ่มจากศูนย์ แต่ถ้าคุณรู้ทันและวางแผนให้ถูก คุณก็อาจเป็นคนหนึ่งที่เงินเริ่มไหลมาหาคุณได้เช่นกัน ในเกมการเงินโลกนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะชนะ แต่ไม่จำเป็นต้องแพ้แบบไม่รู้ตัว เพราะถึงแม้คุณจะเปลี่ยนระบบทั้งหมดไม่ได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เข้าใจกฎของเกมได้ แล้วจะเริ่มยังไง เริ่มจากเรียนรู้เรื่องการเงิน ไม่ต้องเข้าใจทฤษฎีซับซ้อน แค่รู้ว่าเงินทำงานยังไง และระบบนี้เคลื่อนไปทางไหน คุณก็ได้เปรียบคนส่วนใหญ่แล้ว หยุดวางแผนแค่เงินเดือน เงินเดือนเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่ความมั่นคงจริงๆ มาจากกระแสเงินสดที่คุณควบคุมได้ ไม่ใช่แค่รอเงินสิ้นเดือน ลงทุนในทรัพย์สินที่เติบโตไปพร้อมเศรษฐกิจ หุ้นดีๆ อสังหาน่าลงทุนหรือกองทุนที่สอดคล้องกับเทรนด์โลก สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เงินคุณโต แม้โลกจะโอนเอนแค่ไหน เรียนรู้ทักษะใหม่ที่ตลาดต้องการ ระบบอาจเปลี่ยนช้า แต่โลกเปลี่ยนเร็ว ทักษะที่ตลาดต้องการคือช่องทางให้คุณยกระดับตัวเอง แม้ระบบจะไม่เปิดประตูให้คุณง่ายๆ สุดท้าย อยู่ให้รอด แม้ระบบจะไม่เป็นใจ เก็บเงินสำรอง ลดหนี้ที่ไม่จำเป็น สร้างความยืดหยุ่นให้ชีวิต เพราะวันไหนที่พายุมา คุณจะอยู่รอดได้โดยไม่ต้องรอให้ระบบมาปกป้องคุณ ฟังให้ดีนะคะ เกมนี้ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือเกมของความเข้าใจและการวางหมากให้ดีพอ อย่าเป็นเหยื่อของระบบเพียงเพราะคุณไม่เคยเข้าใจมัน คุณอาจเกิดมาไม่พร้อม แต่ถ้าคุณรู้ทันเกม คุณจะไม่ตกเป็นแค่ผู้เล่น แต่จะเป็นคนที่เริ่มควบคุมกระดานของตัวเองได้
ปิดท้าย เศรษฐกิจดีหรือไม่ดี มันอาจไม่สำคัญเท่ากับว่า คุณเข้าใจกฎของเกมการเงินดีแค่ไหน เพราะบางครั้ง ข่าวก็พูดว่า GDP โต หุ้นพุ่ง เงินทุนไหลเข้า แต่ในความเป็นจริง คุณอาจยังต้องเลือกว่าจะจ่ายค่าไฟหรือผ่อนหนี้บัตรก่อนดี อย่าปล่อยให้ตัวเลขหลอกคุณว่าเราทุกคนโตไปด้วยกัน เพราะถ้าเงินในกระเป๋ายังน้อยลงทุกเดือน นั่นไม่ใช่การเติบโตที่คุณควรพอใจ คุณอาจไม่ได้เกิดมาพร้อมโอกาส ไม่ได้มีบ้านรวย ไม่ได้เรียนจบเศรษฐศาสตร์จากเมืองนอก แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเริ่มเข้าใจกฎของเกม และใช้ความรู้เล็กๆ สะสมวันละนิด กลายเป็นกลยุทธ์ชีวิต ที่ทำให้คุณไม่ต้องดิ้นรนเหมือนเดิม ทุกคลิปของ Time AJ เราอยากให้คุณได้ ความคิดที่เปลี่ยนมุมมอง แรงบันดาลใจที่ทำให้ลุกขึ้น และเครื่องมือที่พาคุณรอดจากกับดักของระบบ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Time AJ ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุย แชร์ประสบการณ์ของคุณไว้ได้เลย เพราะเราเชื่อว่า คนธรรมดาเรียนรู้จากกันได้ดีที่สุด แล้วเจอกันตอนหน้า กับหัวข้อที่อาจสะเทือนใจ แต่เปลี่ยนความคิดคุณได้ทั้งชีวิต #ความจนไม่ใช่กรรมเก่า แต่มันคือเกมที่คุณต้องเรียนรู้ให้ทัน ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ แล้วเจอกันในตอนต่อไป